หอมแก้มให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ <laughs> อากาศสดชื่นเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะเบิ่งแหน่ <laughs> พุ่นล่ะ บ่บ้ากับปวงหรอวะ
เหมือนคนบ้า
<laughs> สวัสดีครับ
อีสานบ่เจ้าค่ะ
สั้นละ <laughs> อีละ
ค่ะ
ถามมันนึงจากน้อยแน่
ถามมาเลยค่ะ
<laughs> เขาอยู่กันมาจากปีก็
14 ปีค่ะ
14 ปี อายุห่างกันเท่าไหร่
25ค่ะ
<laughs> มีลูกจากคนแล้วนี่
อ้อ สองคน
<laughs>
สองสาวแพ็คคู่ค่ะ
ลูกสาว2 คน
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ลูกสาวอยู่ไส
อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
คือเอาไปไว้พุ่น
ก็ปลอดภัยดีค่ะ
<laughs> แม่นล่ะครับ ปลอดภัยนะเขาอยู่กันมานี่ มีความสุขแน่บ่ ฮะ
มีอยู่ค่ะ
มีจังใด อธิบายมา
ก็สุขบ้างทุกข์บ้างก็สุขอยู่ค่ะ
ลำบากใจบ่
ก็ ลำบากไหมก็มีบ้างแต่ก็ อยู่กันแล้วก็ต้องอยู่กันไปค่ะ
ยังฮักกันดีอยู่บ่
ยังฮักค่ะยังฮัก มากแล้วก็มากยิ่งกว่าเดิมค่ะ
<laughs>
ก็เพิ่มเติมไป ค่ะในแต่ละวันแต่ละวันค่ะ
ฮักหลายกว่าเก่า
ค่ะ
<laughs> อยู่กับผู้เฒ่ายังเสียมีความลำบากใจแน่บ่ฮะ
ไม่มีเลยค่ะ
<laughs> ความฮักอ่ะ เพิ่มขึ้นแน่บ่
เพิ่มขึ้นหลายค่ะหลายคักๆเลยค่ะ
อยู่ตั้งแต่ปีแรกฮอดปีนี้ปีที่14แล้ว มันแตกต่างกันบ่ล่ะ <laughs> บอกเพิ่นดู
ไม่แตกต่างค่ะแต่ความแตกต่างที่แท้ทรูก็คืออายุมากขึ้นค่ะอ้วนขึ้นค่ะแล้วก็ลูก เยอะขึ้น <laughs> ลูกมากมายก่ายกองเลยค่ะเลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะต้องเอาไปอยู่บุรีรัมย์เนาะ
<laughs> สรุปว่าดี สรุปว่ามีความสุขดี
ค่ะยังปกติสุขอยู่ค่ะ
<laughs> ช่วงนี้ไปใส่กับบ่ได้ไปจากเทื่อ <laughs> มันเซ็งบ่ล่ะล่ะ
ก็มีบ้างค่ะเซ็งอยู่ค่ะก็อยากไปเพิ่มเติมเติมเต็มค่ะ อยากแบบ backpacker ไปกันสองคนอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ ยากนิดนึงค่ะช่วงจังหวะตอนนี้เนาะลำบากหน่อยค่ะ
แล้วคิดฮอดลูกบ่ล่ะ
คิดฮอดมากค่ะคิดฮอดหลายค่ะ
<laughs> เนาะคนมีลูกแล้วบ่ลูกบ่ได้อยู่นำน่ะพี่น้อง <laughs> กะสิว่าเวว่าเวแน่นั่นแหละ
เหมือนขาดอะไรไปโอ้
<laughs> เดี๋ยวให้มันปกติก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิค่อยพากันไปหาลงหาเล่นไปเที่ยวไสก็อยากไปไสก็สิพาไปดอกเนาะล่ะเนาะ
โอเคค่ะตกลง <laughs> ตามนั้น
<laughs> อยู่แบบสุขบ้างดิบบ้าง ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันก็มีความสุขเองแหละถ้าเฮาสร้างขึ้นมาแม่นบ่ล่ะ
ใช่ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างต้องสร้างมาด้วยตัวเราเองนี่แหละค่ะเนาะไม่มีใครไปขอใครเขาได้นะคะนอกจากเราทำให้ก่อนนะคะเราจะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนมาค่ะ
<laughs> ก็คือยังครูเจ้านั่นแหละซอยกันสร้างเอาเด้อความสุขอ่ะ <laughs> บ่แม่นสร้างอยู่ฝ่ายเดียวมันบ่มีความสุขเด้ต้องสร้างทั้งสองฝ่าย <laughs> เนาะหล่ะเนาะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่เว้าแบบขาดโลดอีกจังน้อยก็ตายแล้ว <laughs> เขาก็ อายุที่ยังเหลืออยู่ก็สร้างเอาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังเขาสร้างได้นะครับก็ ซอยๆกันสร้างเอาในช่วงที่เขามีเรี่ยวมีแรงอยู่เท่านั้นเอง
ต่างคนต่างเข้าใจต่างคนต่างคุย ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความเข้าใจค่ะแล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ปรึกษากันคุยกันค่ะหันหน้าเข้าหากันแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ
อีหล่า พี่น้องเพิ่นอยากรู้ว่าฮักกันแท้ฮักกันจริงบ่หอมแก้มให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่ <laughs> หอมหอมดีๆ <laughs> พี่น้องเพิ่นบ่เห็นหอมไหมดู <laughs> เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อให้ขอให้อยู่กันแบบอยู่ดีมีแฮงมีความสุขทุกคน
เป็นกำลังใจให้ทุกๆบ้านทุกๆครัวเรือนนะคะขอให้มีความสุขกันทุกๆท่านนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ